สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะราคาตัดสดนะคะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะทรงน่าใช้ค่ะพ่อค้าแม่ค้านะคะกำลังมองหารถไปขายทำกำไรกันนะคะ วันนี้เรามีรถยนต์ราคาตัดสดมาให้ชมเลยทีเดียว คันนี้นะคะเป็น Mazda BT-50 ค่ะ รถปี 07 ราคาเพียง 94,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตามสภาพในรูปนี้เลยนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ เป็น Mazda BT-50 ตัวสูง Highlander นะคะ รถปี 07 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซลคอมมอนเรลค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ขับขี่สบาย ขับขี่ได้เลยนะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ดูรูปทุกซอกทุกมุมประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าถูกใจยังไงติดต่อผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ นัดหมายเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีสำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ